ฮัลโหลทุกคนโอ้โหวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าน้ำท่วมวันนี้มีน้ำท่วมนะครับไม่รู้ว่าเจ้าสัตว์ของเราจะสามารถเดินผ่านน้ำตรงนี้ไปได้หรือเปล่าเริ่มต้นจากตัวแรกเลยนะครับนี่เลยเจ้าแมมมอสของเราโอ้โหลุยน้ำไปเลยแมมมอสวันนี้ ถ้าพาของเล่นเรามาเล่นน้ำกันโอ้โหตามไปด้วยนี่เลยพี่ควาย buffalo buffalo ไปเลยลุยน้ำไปเลยเย้โอ้โหนี่เลยพี่วัวแม่วัวนมของเราก็จะไปด้วยไปโอ้ไปนู่นแล้วสนุกกันใหญ่เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยควายวัวกลัวน้ำวัวกลัวน้ำพี่วัวเดินวนพี่วัวเดินวนไปพี่ช้างไปด้วยแล้วก็นี่เลยเฮ้ยควายไปกินหญ้าแล้วไปไหนกันแล้วเข้าป่าไปกินหญ้ากันแล้วเหรอนี่เจ้ามังกรก็ลุยน้ำกันไปอีกแล้วนู่นพี่แมมมอสของเราเจ้าวัวไปดิไม่เอาเข้าป่าไปเย้โอ้ทุกคนลุยน้ำกันใหญ่เลยดูสิพี่แมมมอสของเรามาแล้วพี่ควายของเราจะกินหญ้าเหรอพี่ควายของเราจะกินหญ้าดูสิมาแล้วนี่นี่นี่ควายมาแล้วควายมาแล้วควายลุยน้ำไปเลยนี่เดี๋ยวหันหลังกลับไปกลับไปใหม่อีกรอบนึงแข่งกันเลยใครจะไปถึงที่หมายก่อนกันใครจะถึงฝั่งนู้นก่อนให้ไปเลยมาสิมาสิโอ้โหควายแข็งแรงมากทุกคนวิ่งเร็วด้วยนี่ไปทางนี้ก่อนละกันโอ้โหพี่ควายของเราสุดยอดมากเลยไปรวมตัวกันอยู่ที่นู่นเลยไปโอ้โหสุดยอดเลยโอ้โหโอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ bye bye.